ทริคเดินทางจากสนามบินเข้าเมืองง่ายๆ ไม่ต้องหิ้วกระเป๋าขึ้นลงรถไฟทำยังไง ไปดู หลังจากที่เราผ่านตมรับกระเป๋าแล้วเดินออกมา พยายามหาป้ายที่เขียนว่า bus limousine ให้เจอตามป้ายไปเลยจนกว่าเราจะเห็นตู้กดตั๋วเดียวจะอยู่ที่
เจอ ขา
หนึ่งพันหนึ่งร้อย เยนถูกมาก
ทีนี้เรา
ก็เบิ่งดูสิคะว่าไอ้ที่ที่เราจะไปลงมันอยู่ number ไหนอย่างของกูพักย่านชินไซบาชิใช่ไหมดังนั้นนะลงนัมบะก็จะใกล้สุดขึ้นบัสเจ้าหน้าที่เขาจะถามแล้วว่ามีกระเป๋ากี่ใบให้โหลดก็เก็บคูปองอันนี้เอาไว้นะจากนั้นก็เดินสะบัดตูดขึ้นรถบัสไปนั่งได้เลยว่าต่างชาติไม่ค่อยรู้กันนะที่มานั่งก็มีแต่เกาหลีญี่ปุ่นทั้งนั้นแหละก็คือสบายมากมึงก็เอนไปเลยนอนได้หนึ่งตื่นก็ยื่นคูปองรับกระเป๋าไปเที่ยวต่อได้เลย
ไอ ชนะ เรา แอบบอก คนที่ ไปถึง อ่ะ
มีไปแล้วใช่ไหมกูรู้ว่าพวกมึงรอให้กูสอนขากลับหลักการ
ด้วย
reverse ลงที่ไหนกลับไปที่นั่นกูนี่ก็ต้องไปนัมบะ
อย่างค่ะ
station สะดวกจังหวะนี้ถ้าลงจากรถไฟมาแล้วเห็นผู้คนมากมายหาป้ายไม่เจอค่ะ
สุด หยุด
อย่า panic ตั้งสติแล้วหาป้ายให้ได้หาไม่เจอก็มีปากไว้ถามเจ้าหน้าที่ญี่ปุ่นฟังภาษาอังกฤษเข้าใจทำเหมือนเดิมไม่เป็นมีเจ้าหน้าที่ยืนหัวโดอยู่ถามได้บอกว่า
ให้ กด
Go คันไซ airport นี้ค่ะรอรถบัสแล้วก็ไปสนามบินโลก
พอร์ต ใคร